Berserk มันเป็นมังงะที่มีความลับอยู่มากมายครับ เอาง่ายๆ แค่พูดถึงโลกแห่งจิตวิญญาณ มันก็มีเรื่องหลายอย่างให้ได้คิดหาคำตอบกัน การกำเนิดและตัวตนจริงๆของเหล่า God Hand พวกจตุมหาราชา AKA เทพแห่งธาตุทั้ง 4 พวกแม่มด หรือการมีอยู่ของโลกใบที่ 3 ซึ่งส่วนมากมันก็จะเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นครับ ไม่มีคำตอบที่แน่ชัด ทว่าสำหรับผมนะครับ หนึ่งในตัวตนที่น่าสนใจและอาจจะมีผลกับเนื้อเรื่องมากที่สุด ก็คือราชา Gaiseric ครับ ซึ่งเป็นบุคคลที่เราจะมาดูกันในวันนี้ เพราะงั้นคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของ Berserk นะครับ Berserk นอกจากคำล่ำลือเรื่องพล็อตสุดโหดร้ายที่เป็น grimdark ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอันตรายกับชีวิต หรือไม่ก็เรื่องที่ตัวมังงะมีลายเส้นสุดสวยงามครับ มีรายละเอียดเยอะซับซ้อน แต่ขณะเดียวกันมันก็ดูสะอาดตา จนถูกยกย่องจากผู้อ่านและศิลปินมากมาย แต่ภายในมังงะเรื่องนี้มันก็เด่นในเรื่องของความลับเช่นเดียวกัน อย่างที่ผมจั่วหัวคลิปไป Berserk เป็นมังงะที่มีความลับอยู่มากมายครับ เรียงจากสเกลใหญ่ที่สุด พวกโลก3ใบ ใครที่ติดตามคลิป Berserk ของผมน่าจะทราบกัน เรื่องที่ Berserk ไม่ได้มีแค่ 2 โลกแบบที่ทุกท่านเข้าใจ แต่มันมี 3 โลก เป็นไตรภูมิ ประกอบด้วยโลกมนุษย์ Physical World โลกจิตวิญญาณ Astral World และโลกแห่งมโนคติ Ideal World เป็นโลกที่มีแก่นแท้ของทุกอย่างอยู่ ซึ่งฉายภาพไปยังโลกต่างๆ สร้างเป็นสิ่งเสมือนกับแก่นขึ้นมา อ้างอิงจาก Theory of Form ของเพลโตนะครับ ส่วนสเกลรองลงมาก็คือตัวโลกแห่งจิตวิญญาณเองนั่นแหละครับ คุณเชื่อไหมว่าตั้งแต่มันมีการเปิดเผยว่าโลกแห่งจิตวิญญาณเนี่ยมันมีอยู่หลายชั้นหลายระดับมีหลายดินแดน ผู้อ่านก็พยายามจินตนาการดูว่าไอ้ชั้นระดับพวกนี้เนี่ยมันทำงานยังไง มีอะไรจัดเรียงกันยังไง พวก monster ปีศาจมาจากระดับชั้นนั้นชั้นนี้ ที่ก็จะพามาสู่พวกเทพครับ ที่อาศัยอยู่ส่วนลึกของโลก Astral ทั้งจตุมหาราชาเทพแห่งธาตุทั้ง 4 เป็นพวกกลุ่มที่ให้นักเวทยืมพลัง ไม่ก็ตัวเป้งพวก God Hand ครับ กับคำถามที่ว่า God Hand เป็นใครกันแน่ มีจุดประสงค์อะไร และก็อีกมากมายเลย ซึ่งมันก็เป็นเวลาเกินกว่า 10 ปีแล้วนะครับ มันยังไม่มีวี่แววที่ผู้อ่านเนี่ยจะได้ทราบคำตอบของคำถามเหล่านี้เลย จนกระทั่งอาจารย์แกเสียไปทำเอารู้สึกเหมือนกับว่าตัวอาจารย์แกจงใจปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ไม่มีการเฉลยเป็นคำตอบที่แน่ชัด แต่ปล่อยให้ไปคิดไปจินตนาการกันเอาเอง ใดๆก็ตามจะตั้งใจหรือไม่ เราคงไม่มีวันได้รู้เรื่องนั้นกันอีกแล้วครับ โดยท่ามกลางความลับพวกนี้นะครับ มันมีหนึ่งความลับครับที่น่าจะนะครับเน้นคำนี้มีผลกับเส้นเรื่องของ Berserk มากที่สุด นั่นก็คือความลับเรื่องตัวตนของกษัตริย์ Gaiseric ครับ ทั้งเรื่องที่ตัวเขาเป็นใครมาจากไหน หรือเรื่องที่ตัวเขาอาจจะเป็นอัศวินกะโหลก Skull Knight ตัวละครที่มีบทบาทสำคัญกับ Berserk มากที่สุด คอยช่วยเหลือและชี้แนะเป้าหมายของกลุ่มกัสอยู่ห่างๆ หรือเรื่องที่ตัวกรีฟิตเอง เมื่อหลังจากเขาได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งมิดแลนด์แล้ว พร้อมปกครองฟอลโคเนีย เมืองที่ขึ้นชื่อว่าปลอดภัยที่สุดในโลกณขณะนั้น หลังจากเหตุการณ์เสียงกูร้องแห่งจิตวิญญาณ ที่มันได้ทำลายเส้นแบ่งระหว่างสองโลก ตัวกริฟิตก็ได้เปิดเผยเป้าหมายขั้นต่อไปของเขาครับ ว่าต้องการสานต่อสิ่งที่กษัตริย์ Gaiseric ทำไม่สำเร็จ มันเลยน่าคิดครับว่าตัว Gaiseric เนี่ยเขาเป็นใครกันแน่ ถึงได้ส่งผลมีบทบาทกับเรื่องราวและสิ่งที่เกิดขึ้นใน Berserk มากขนาดนี้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นครับ ไปฝรั่งเศสไม่พอยังวกกลับมาไปแดนปลาดิบอีก กับการ collab ที่คาดไม่ถึงของทาง Ophtus ครับ พร้อมกับอนิเมะ Spy Family ออกแว่นสุดพิเศษรุ่น Waku Waku สไตล์อาเนีย และยังมีสินค้าแบบอื่นอีกมากมาย ใครที่เป็นแฟนคลับน้องอาเนีย อยากได้ของสะสมที่ใช้งานได้จริง ก็สามารถไปจับจองกันได้ครับ แต่รีบหน่อยของหมดไวมาก โดยถึงจะเป็น limited แต่ก็ยังสามารถใช้โค้ด Codex ครอบจักรวาลของผมลด 100 บาทได้อยู่ดีนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยกับ Ophtus และ Spy Family ครับ ราชา Gaiseric เขาเป็นมหาราชาครับที่มีชีวิตอยู่ราว 1,000 ปีก่อนเหตุการณ์สุริยคราส แทบจะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เก่าแก่ที่สุดที่เคยถูกกล่าวถึงเลย ในแง่ไทม์ไลน์ของ Berserk นะครับ ถ้าไม่นับพวกมโนคติแห่งความชั่ว โดยเขาถือว่าเป็นบุคคลในตำนานครับ อารมณ์เหมือนกับกิลกาเมส อเล็กซานเดอร์มหาราช หรือแม้แต่คิงอาเธอร์ถ้าให้เทียบ เป็นมหาราชาผู้ยิ่งใหญ่น่าเกรงขามมากความสามารถ แต่ก็ขณะเดียวกันมาพร้อมกับความโลภที่หาที่สุดไม่ได้ และมีเป้าหมายอันทะเยอทะยานมากกว่าใครหน้าไหนทั้งสิ้น เป็นเป้าหมายที่สุดท้ายแล้ว มันก็ได้นำพาอาณาจักรของเขาสู่จุดจบ ราชา Gaiseric เขาถูกกล่าวถึงครั้งแรกภายในมังงะตอนที่ 53 ครับ บทยุคทอง เป็นช่วงที่กัสกับพรรคพวกได้ลอบเข้ามิดแลนด์ มายังหอคอยแห่งการกำเนิดใหม่ Tower of Rebirth หวังช่วยกรีฟิตที่โดนทรมานอยู่ เรื่องราวของ Gaiseric ถูกเล่าโดยเจ้าหญิงชาร์ลอตครับ เพื่อตอบความสงสัยของกัสที่มีกับหอคอยดังกล่าว ลองคิดตามนะครับ หอคอยแห่งการกำเนิดใหม่มันเป็นหอคอยทรงกรวยที่ค่อนข้างสูง แต่เมื่อเข้ามาด้านในจะพบว่ามันมีหลุมขนาดใหญ่อยู่ด้านล่าง กัสเขาเลยสงสัยว่าไอ้หลุมที่อยู่ด้านหน้าพวกเขาเนี่ยมันลึกขนาดไหน ชาร์ลอตตอบไปว่าไอ้หลุมนี้มันมีอยู่มานานมากแล้วไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ได้ถูกตัวหอคอยสร้างครอบไว้อีกที ซึ่งความสูงของตัวหอคอยมันจะเท่ากับความลึกของตัวหลุมที่อยู่ด้านใน มีภาพมุมกว้างอยู่ได้เห็นสเกลเทียบกับตัวละครด้วย ลองดูพี่พินครับ ทหารที่ตัวใหญ่ที่สุดในกองพันเหยี่ยว เขาสูงประมาณ 190 เซนกว่าๆ ตีไป 2 เมตรแล้วกันครับ ถ้าลองเทียบจากฐานบันได หอคอยแห่งการกำเนิดใหม่จะสูงราวๆ 7-8 พิพิน ก็ตกประมาณ 14-16 เมตรเป็นอย่างต่ำไม่รวมชั้นใต้ดินครับ ชาลอตบอกกับเราว่าก่อนที่มิดแลนด์จะเป็นแบบที่เป็นอยู่ ย้อนกลับไปก่อนหน้าพันปีครับ พื้นที่ในแถบนี้มันเต็มไปด้วยหมู่บ้าน เผ่า เมืองเล็กๆ กระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมด และมักจะมีปัญหากันอยู่เสมอ นำมาสู่การสู้รบระหว่างเผ่าระหว่างเมืองกันอยู่บ่อยครั้ง จนยุคดังกล่าวถูกเรียกว่า Age of Warlords ยุคแห่งเจ้าขุนศึก จนณจุดหนึ่ง ราชานาม Gaiseric ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น จักรพรรดิปริศนาได้นำกองกำลังตัวเองกวาดล้างเข้ายึดครองพื้นที่ของเผ่าหมู่บ้านต่างๆ ทั่วทั้งดินแดนขยายไปเรื่อยๆ จนปกครองทั้งทวีปในที่สุด ยุติความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างเผ่านำทุกคนมาอยู่ใต้อำนาจของตัวเอง สร้างเป็นกฎระเบียบขึ้นมาในแดนเถื่อนแห่งนี้ และก่อตั้งอาณาจักรแรกของมนุษยชาติ ทว่า แม้จะเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ แต่ก็น่าแปลก มันดันไม่มีใครรู้เลยว่า Gaiseric เป็นใครมาจากไหนกันแน่ ไม่มีสมุดหนังสือใดบันทึกเรื่องราวของยอดกษัตริย์องค์นี้เอาไว้เลย ไม่มีแม้กระทั่งจารึกหลักฐานที่บ่งบอกถึงต้นกำเนิดของชายผู้นี้ ไม่รู้ว่ามาจากครอบครัวไหน คืออยู่ๆก็ปรากฏตัว แล้วก็เข้ายึดครองทั้งทวีปแบบไม่มีใครตั้งตัว น่าแปลกยิ่งขึ้นไปอีกครับเมื่อเราทราบว่าข้อมูลเกี่ยวกับ Gaiseric มันมีแค่เรื่องที่ว่าชุดเกราะตอนออกรบของเขาเป็นยังไงแค่นั้น ตำนานเล่าว่าราชา Gaiseric เขามีสมญานามที่เรียกกันว่าราชันกะโหลก จากที่ตัวเขามักใส่หมวกเกราะที่มีรูปร่างเป็นหัวกะโหลกของมนุษย์ ถ้าเราดูจากภาพในมังงะนะครับ สิ่งที่ผมเห็นคือตัว Gaiseric เป็นราชาที่ต้องการสื่อว่าตัวเขายิ่งใหญ่มากขนาดไหน โดยการใส่สัตว์ในตำนานปีศาจเทพีต่างๆบนชุดเกราะของตัวเอง บนหัวม้านะครับ เหมือนกับเป็นเทพีผู้หญิงคล้ายอาตีนาเทพแห่งสงคราม บริเวณดวงตาเหมือนกับเป็นปีศาจสิงโต โล่เป็นกอก้อนบนเกราะไหล่เป็นเหมือนกับมังกรทะเล ตรงกลางอกมีเหมือนเป็นปีศาจครึ่งสิงโตมีปีก แล้วก็หมวกด้านบนมีลักษณะเป็นเหมือนกับสิงโตเช่นเดียวกัน ผิวเผิน ในยุคกลางการแกะสลักนำพวกสิ่งในตำนานมาวาดเป็นลวดลายชุดเกราะมันมีอยู่ถมเทไปครับ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว โดยเฉพาะกับพวกชนชั้นสูง อย่างโล่ที่มีรูปร่างเหมือนกอก้อนเมดูซ่าเนี่ย เป็นกุศโลบายครับที่ไว้ใช้ข่มขวัญศัตรู คือเวลาเราใช้โล่ป้องกันศัตรูก็จะเห็นใบหน้ากอก้อนอยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับ เป็นปีศาจที่น่ากลัวน่ากลัว แต่ที่แปลกก็คือชุดเกราะของ Gaiseric ไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างมันมาจากตำนานเดียวกันครับ พวกสัตว์ปีศาจบนตัวเขา มันเหมือนกับว่าเป็นตำนานจากทั่วทั้งทวีปมากกว่า จนให้ความรู้สึกว่า Gaiseric ได้เลือกสิ่งเหล่านี้มาประดับจากความทะนงตัวครับ ไม่ใช่ความแข็งแกร่ง เปรียบว่าตัวเองเนี่ยแม้จะเป็นมนุษย์ แต่ก็ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งเหล่านี้ จากการที่ใบหน้าของเขายังคงเลือกใช้เป็นหัวกะโหลกของมนุษย์อยู่ ปฏิเสธไม่ได้ครับในโลก Berserk ไม่ว่าจะในยุคไหน มันมีสิ่งที่แข็งแกร่งกว่ามนุษย์มากมาย ความน่าพิศวงของตำนาน Gaiseric มันคือการล่มสลายของอาณาจักรของเขาครับ ลองคิดดู อาณาจักรแรกที่ยิ่งใหญ่มากๆของมนุษย์ จู่ๆมันได้หายไปในชั่วข้ามคืน ล่มสลายอย่างหาสาเหตุไม่ได้ครับ ราวโดนธรณีสูบ ไม่เหลือร่องรอยแม้แต่หลักฐานใดๆ ในตำนานเล่ากันว่า เมื่อครั้งที่ Gaiseric สามารถรวบรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่นได้แล้ว ตัว Gaiseric ได้สถาปนาเมืองหลวงนามมิดแลนด์ขึ้นมา ให้มันเป็นสัญลักษณ์ สื่อถึงดินแดนที่ตั้งอยู่ณใจกลางอาณาจักรต่างๆ โดยแน่นอน การจะสร้างเมืองให้มันสมฐานะชายที่ทะนงตัวมากขนาดนี้ได้ มันก็เป็นเหมือนกับฝันร้ายของประชาชนครับ ราชา Gaiseric เกณฑ์คนงานรวมถึงทาสมาจากทั่วทั้งทวีป บังคับใช้แรงงานอย่างโหดร้ายทารุณ ทำให้ประชาชนอยู่กันอย่างยากลำบาก ขณะที่ตัวเองก็กินหรูอยู่สบายตามประสาราชา มีสุรานารีเคียงกายอยู่ตลอด เปลี่ยนทั้งเมืองเป็นเหมือนกับหอนางลมที่เต็มไปด้วยราคะ ซึ่งตรงจุดนี้ตำนานจะแยกไปสองทางครับ อันแรกคือ จากการกระทำของ Gaiseric มันได้ส่งผลให้พระเจ้าเกรี้ยวโกรธเป็นอย่างมาก ท่านจึงส่งเทวทูตลงมาทำลายอาณาจักรของเขาในชั่วข้ามคืน แต่บ้างก็ว่าในตำนานแบบที่2ครับ พระเจ้ายังไม่ได้ลงมือณตอนนั้นเลย แต่เป็นหลังจากนั้นต่างหาก เป็นเวอร์ชั่นที่เราจะได้ยินจากบาทหลวงโมกุส เรื่องมีอยู่ว่าในตอนนั้นมันมีนักปราชญ์นักบวชคนหนึ่งได้เตือนถึงพฤติกรรมของ Gaiseric ครับ บอกว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันถือเป็นบาปร้ายแรง ถ้ายังไม่หยุดประพฤติโดยมิชอบ จะโดนพระเจ้าลงโทษ ราชาที่ไม่พอใจจึงสั่งขังนักปราชญ์คนดังกล่าวไปครับ ให้ไปอยู่ภายในหอคอยแห่งการพิพากษาณใจกลางเมืองอัลเบียน พร้อมทั้งสั่งให้มีการทรมานนักปราชญ์คนนี้ด้วยสารพัดวิธี พระเจ้าที่เอือมระอากับการกระทำนี้ เลยค่อยส่งเทวทูตลงมาทำลายอาณาจักร Gaiseric ในชั่วข้ามคืนครับ อย่างไรก็ตาม ผมอยากให้คำนึงไว้นะครับ ตำนานก็คือตำนานครับ เป็นเรื่องเล่าที่มีเค้าโครงจากเรื่องจริงเพียงแค่ส่วนเดียว ไม่ใช่ทั้งหมดที่เราฟังมันเป็นได้ทั้งเรื่องจริง จริงส่วนเดียวหรืออาจจะไม่จริงเลยก็ได้ ชาลอตเธอยืนยันกับเราว่าเรื่องที่เธอเล่ามันไม่ใช่แค่ตำนานหรือนิทานธรรมดา เพราะอย่างน้อยเมืองมันก็มีอยู่จริง ตำนานเล่าว่าเศษซากที่เหลืออยู่ของเมือง Gaiseric พวกมันได้ถูกฝังกลบอยู่ด้านล่างของหอคอยแห่งการกำเนิดใหม่นี้ จากภาพเราจะได้เห็นครับ ว่าพวกสถาปัตย์เมืองเก่าของ Gaiseric มันมีลักษณะคล้ายกับพวกกรีกโรมัน ทั้งเสาค้ำโรมันแบบไอโอนิก รวมถึงประติมากรรมที่เป็นรูปปั้นเทพีอาตีนา แต่เบาะแสสำคัญที่สุดใน panel นี้ คือมันไม่ได้มีแค่ซากเมืองครับ แต่มันมีซากศพด้วย และแต่ละร่าง มันมีร่องรอยถูกตีตราอะไรบางอย่างอยู่ คือครั้งแรกที่เราได้เห็น อิงตามไทม์ไลน์ พวกเราไม่รู้นะครับว่ามันคือตาอะไร จนกระทั่งสุริยคราสเกิดขึ้น แต่ถ้าเอาตามที่อ่าน เราค่อนข้างทราบจากตอนกัสสู้กับท่านเขาแล้ว ว่ามันคือตราแห่งการสังเวย เป็นตราที่จะถูกประทับให้กับเครื่องสังเวย ในพิธีกรรมการเป็นสาวกไม่ก็ God Hand มันเลยทำให้เราสันนิษฐานได้ว่า การล่มสลายของอาณาจักร Gaiseric อาจจะมีสาเหตุมาจากการใช้งานเบเฮลิตก็ได้ แต่ตรงนี้มันมีสิ่งที่น่าสงสัยอยู่ด้วย อิงจากภาพและตำนานเราเห็นแน่นอนแล้วว่าตัวอาณาจักรของ Gaiseric มันถูกทำลายไปแล้วทว่าต่อมาในเนื้อเรื่องช่วงหลัง ตอนที่ฟาโคเนียปรากฏขึ้นมันก็มีการยืนยันครับ ว่าฟาโคเนียแห่งนี้มันคืออาณาจักรของ Gaiseric ที่ได้หายสาบสูญไป ผมเลยสงสัยว่าทำไมอาณาจักรที่หายสาบสูญมันถึงปรากฏขึ้นตอนที่โลกกลายเป็นแฟนตาเซีย ถ้าฟาโคเนียมันคืออาณาจักรของ Gaiseric แล้วเศษอาณาจักรที่เราเห็นด้านใต้หอคอยล่ะ มันใช่เมืองเมืองเดียวกันไหม มันเป็นเมืองของ Gaiseric หรือเปล่า หรือเป็นไปได้ไหม การหายสาบสูญที่ว่ามันอาจจะไม่ใช่การล่มสลาย แต่เป็นการถูกยกเข้าไปในโลกแห่งจิตวิญญาณต่างหาก และเศษซากที่เราเห็นใต้หอคอย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเมืองเท่านั้น อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ คือเรื่องของสายเลือด Gaiseric ครับ แม้เราจะไม่ทราบว่า Gaiseric เขามีผู้สืบทอดไหม แต่อิงจากที่ชาลอตบอก เธออ้างว่า สายเลือดราชวงศ์ของมิดแลนด์ณปัจจุบัน มันเป็นสายเลือดที่ถูกสืบทอดมาจาก Gaiseric ครับ ถ้านี่เป็นเรื่องจริง มันก็น่าคิดว่ากรีฟีดทราบเรื่องนี้หรือเปล่า ถ้าทราบแล้วมันจะเป็นไปได้ไหม ว่าสายเลือด Gaiseric นี้คือหนึ่งในสาเหตุที่กรีฟีดเลือกแต่งงานกับชาลอต นอกจากเพื่อให้ได้สิทธิ์ขึ้นครองมิดแลนด์โดยชอบธรรม และที่ขาดไม่ได้หนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับราชา Gaiseric คือเรื่องที่แฟนๆต่างคิดและมั่นใจมากๆด้วยว่าเขาคือสเกลไนท์ครับ แต่ทำไมคนถึงคิดว่าเป็นเช่นนั้นล่ะ เรื่องที่หนึ่งก็คงมาจากความรู้สึกของกัสครับ ในตอนแรกที่กัสได้ยินตำนาน Gaiseric กัสเขาคิดว่ามันเป็นแค่นิทานเท่านั้น เพราะว่าเมื่อได้ยินเรื่องที่ Gaiseric สวมหมวกเกราะที่มีลักษณะเหมือนกับหัวกะโหลก ในตอนนั้นกัสเขาก็นึกถึงสเกลไนท์ขึ้นมาทันที หรืออย่างที่2สเกลไนท์ตัวเขามักถูกเรียกว่าองค์ราชาครับ โดยเฉพาะกับพวกที่มีอายุเยอะมากๆแล้ว ทั้งก็อดแฮน ฮานา เกตฟลิน มันเลยทำให้เราคิดได้ว่าก่อนที่สเกลไนท์จะเป็นเช่นนี้ ตัวเขาน่าจะเคยเป็นราชาของอาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่งมาก่อน หรือไม่ก็เรื่องตำนาน Gaiseric กับนักปราชญ์ ไม่ต้องเดาก็น่าจะรู้กันนะครับ Gaiseric น่าจะมีความเคียดแค้นกับนักปราชญ์คนนั้นมากๆ และในบรรดาก็อดแฮน วอยก็คือผู้ที่มีลักษณะคล้ายกับนักปราชญ์มากที่สุดแล้ว หรือไม่ก็เรื่องที่ตัวอัศวินกะโหลก เคยเป็นผู้สวมชุดเกราะนักรบคลั่งมาก่อนครับ ยืนยันจากปากซอสบอกว่าตัวอัศวินกะโหลกเคยสวมมันมาก่อน และทำให้ตัวเองเดินทางลงสู่สิ่งที่แย่ยิ่งกว่านรก ปอร่าเองก็เคยบอกเราเช่นเดียวกัน จนเกือบๆจะยืนยันช่วงเนื้อเรื่องบนเกาะเอลฟ์ครับ ในตอนนั้นเราได้เห็นอดีตการตายของผู้สวมเกราะนักรบคลั่งก่อนหน้ากัส ได้เห็นอะไรหลายอย่างมากๆที่สอดคล้องกับตำนานราชา Gaiseric อย่างแรกเรื่องชุดเกราะ เราเห็นชัดเลยครับ หมวกเกราะของ Berserker Armor มันมีลักษณะเหมือนกับหัวกะโหลก ซึ่งไปสอดคล้องกับในตำนาน เราได้เห็นพิธีเลี้ยงฉลองที่ทุกคนถูกตีตาแห่งการสังเวย เหมือนกับซากด้านใต้หอคอยแห่งการกำเนิดใหม่ เราเห็น God Hand ที่ในหลาย ๆ ครั้งมักถูกเรียกแทนตัวว่าเทวทูต มีทั้งหมด 5 ตนด้วยกันครับ และเมื่อเรากลับไปดูตำนาน ตรงนี้ก็จะยิ่งชัดเข้าไปใหญ่ คือภายในตำนานการล่มสลายของอาณาจักร Gaiseric มันมีจุดขัดแย้งกันอยู่ นั่นคือพวกเราไม่รู้ว่าเทวทูตที่ลงมาทำลายเมืองมีกี่ตนกันแน่ บางบอก 4 บ้างบอก 5 ซึ่งถ้าอิงจากข้อสันนิษฐานที่ว่าการล่มสลายของอาณาจักร Gaiseric เกิดจากการใช้เบเฮลิสีแดง ที่จะเปลี่ยนคนเป็น God Hand มันก็จะเป็นทั้งสองแบบนั้นเลยครับ สมมุติว่าคนทั้งเมืองโดนสังเวย เพื่อที่จะให้ใครสักคนกลายเป็น God Hand เหมือนกับที่กัสเจอ มันก็จะเป็นในตอนแรกลงมา 4 แต่กลับขึ้นไป 5 แต่มันก็จะพามาคำถามถัดไปครับ แล้วคนที่ 5 นั้นคือใครล่ะ ง่ายๆครับ ในวาระสุดท้ายของผู้สวมเกราะ Berserker Armor เราเห็นชัดอยู่แล้ว คนคนนั้นก็คือวอย ไปสอดคล้องกับเรื่องที่ผมบอก วอยดูเหมือนกับนักปราชญ์มากที่สุดแล้ว ลองคิดดู นักปราชญ์คนที่ Gaiseric จองจำ เขาน่าจะมีเบเฮลิตสีแดงในครอบครองอยู่แล้ว และเมื่อถูกต้อนจนจนมุมสิ้นหวัง นักปราชญ์คนดังกล่าวเลยใช้งานมัน จากนั้นจึงถวายผู้คนภายในอาณาจักร Gaiseric ทั้งหมด แต่ตรงนี้มันก็มีคำถามอยู่ คือการจะสังเวยใครได้ คุณต้องมีความรู้สึกผูกพันกับคนผู้นั้นก่อน อาจจะไม่ต้องมากถึงขนาดเป็นคนรัก แต่อย่างน้อยมันต้องสำคัญในชีวิตครับ หมายความว่านักปราชญ์ผู้นี้จะต้องมีตำแหน่งที่สูงมากๆในอาณาจักร เป็นที่เคารพรัก อาจจะเป็นถึงขั้นอาจารย์ที่ปรึกษาไม่ก็พี่น้องของตัว Gaiseric เลยก็ได้ นำเรามาสู่หลักฐานชิ้นสุดท้ายครับ นั่นคือความแค้นที่สเกลไนท์มีต่อพวก God Hand และอมนุษย์ จากภาพความทรงจำอัศวินกะโหลกบอกกับเราว่า สิ่งที่กัสได้เห็นมันคือวาระสุดท้าย การตายของกษัตริย์ผู้โง่เขลา เราได้เห็นว่าตัวกษัตริย์ผู้นี้ได้สูญเสียคนรักไป ส่งผลทำให้เขาไม่สามารถควบคุมชุดเกราะได้ และเข้าสู้กับสาวกและเหล่า God Hand จนตายคาชุด ซึ่งตรงนี้มันจะไปเหมือนกับเรื่องเล่าที่ชิวเก้บอกกับพวกกัสตอนเพิ่งได้ชุดครับ ผู้สวมเกราะนักรบคลั่งคนก่อน สู้จนตายคาชุดเกราะจากอาการเสียเลือดมาก ที่ตัวชุดมันได้พยายามทิ่มแทงร่างกายครับ หวังซ่อมแซมร่างผู้สวม ให้มันอยู่ในสภาพพอต่อสู้ได้ตลอดเวลา แต่ว่าทำไมสเกลไนท์ถึงบอกว่านี่มันคือสิ่งที่โง่เขลาล่ะ ผมก็คิดอะไรอื่นไม่ได้นอกจากมันเกี่ยวกับการกระทำสุดเลินเล่อของตัว Gaiseric เองในอดีต คนมาเตือนก็ไม่ฟังจนทำให้เขาสูญเสียทุกอย่างไป และกลายเป็นวิญญาณพยาบาท ออกตามล่าอมนุษย์และเหล่า God Hand ยังไม่มีวันจบสิ้น จากทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่าไปมันก็ไม่แปลกใช่ไหมครับ ที่บรรดาแฟนๆรวมถึงตัวผมจะเชื่อว่า Gaiseric คือสเกลไนท์แต่ทางนี้มันก็ยังพอมีทฤษฎีที่จะฉีกความเชื่อนี้ออกไปได้อยู่ หรืออาจมาเพิ่มเติมสิ่งที่ขาดหายไปก็ได้ คืออย่าลืมไป ถึงมันจะชัดขนาดไหน แต่ตราบใดที่มันยังไม่มีการ confirm จากเนื้อเรื่อง มันก็จะยังคงเป็นเพียงแค่การคาดเดาอยู่ดี และมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา โดยทฤษฎีนี้มันบอกไว้ว่า แท้จริงแล้ว Gaiseric เขาคือ God Hand ครับ เป็น God Hand องค์ที่ 5 ที่ได้กลับมาเกิดใหม่ในร่างเนื้อ ก่อนที่เขาจะใช้พลังอำนาจของตัวเอง ยึดครองทั้งทวีปมิดแลนด์ทว่าแค่นั้นมันยังไม่พอ เขาต้องการทั้งโลกครับ ทุกอย่างเหมือนกับกรีฟิตเลย ดังคำบอกที่ว่าโชคชะตา มันไม่ได้หมุนเป็นวงกลม แต่มันหมุนเป็นเกลียวต่างหาก เขาจึงอยากจะสังเวยอีกครั้ง คือคุณจะใช้เบเฮลิตกี่ครั้งก็ได้นะครับ ตราบใดที่คุณยังมีสิ่งสำคัญให้ถวาย ทว่าการใช้เบเฮลิตในครั้งนี้ มันอาจจะโดนขัดขวางโดยผู้ที่จะกลายเป็นวอยในภายหลัง แต่ก็ทฤษฎีดังกล่าว มันมีช่องโหว่อยู่เยอะนะครับ เรื่องจริงที่มาสามารถตอบเรื่องความไม่มีที่มาที่ไปของ Gaiseric ได้ รวมถึงยังมีความสอดคล้องในเรื่องโชคชะตาของเขากับกรีฟีดด้วย แต่มันก็ไปทำให้เรื่องอื่นๆมันผิดไปจากเดิม อย่างตำนานบอกว่า Gaiseric ใช้ชีวิตอู้ฟู่กินดีอยู่ดี ลุ่มหลงในราคะ แต่ผมไม่เชื่อว่าคนที่เป็น God Hand จำแลงมา จะยังมีอารมณ์อะไรแบบนั้นอยู่ แน่นอนนิสัยมันแตกต่างไปในแต่ละคน สาวกบางคนอย่างวายยังหลงในราคะเหมือนกันเลย แต่นี่มาระดับ God Hand นะครับ คุณเชื่อไหมล่ะครับว่ากรีฟีดจะรักเจ้าหญิงชาร์ลอตจริง ๆ หรือไม่ก็เรื่องที่เป็น God Hand แท้ๆจะสวมชุดเกราะ Berserker Armor ทำไม แล้วโดนสังเวยได้ยังไง หรือในเรื่องโชคชะตาเอง ส่วนนี้ผมเชื่อว่าสเกลไนท์มีความเหมือนกับกัสมากกว่ากรีฟีดนะครับ หรือไม่ก็ทฤษฎีเรื่อง Gaiseric กลายเป็นสเกลไนท์ได้ยังไง อันนี้ผมลองคิดดูเล่นๆนะครับ ผมเชื่อว่าตัวแปรสำคัญในคำถามนี้มันคือชุดเกราะ Berserker Armor คุณสมบัติของชุดเกราะนักรบคลั่งนี้ นอกจากมันจะทำให้ผู้สวม สามารถต่อสู้ได้อย่างฉวัดเฉวียนบ้าคลั่งแล้ว ตัวชุดเกราะมันยังแฝงไว้ด้วยเวทมนต์ครับ ที่จะไปให้รูปร่างแก่ความมืดภายในจิตใจของผู้สวมใส่ อย่างที่เกิดขึ้นกับกัส ที่ความมืดดังกล่าว มันปรากฏออกมาในรูปของสุนัขล่าเนื้อที่เราเรียกกันว่า Beast of Darkness คอยเป่าหูให้กัสละทิ้งทุกอย่างอยู่ตลอดเวลาจะได้คลุ้มคลั่งไป และนอกจากนี้ตัวความมืดในใจ มันยังมีผลต่อรูปร่างของตัวชุดเกราะด้วย ผมเชื่อว่านี่คือจุด mark ครับ เมื่อใดก็ตามที่ผู้สวมใส่ยอมแพ้ต่อความมืดและทิ้งความเป็นมนุษย์ เมื่อนั้นผู้สวมใส่จะกลายเป็นวิญญาณอาฆาตแบบที่สเกลไนท์เป็น ไม่แน่ Beast of Darkness ของ Gaiseric มันอาจจะเป็นอะไรที่คล้ายกับกะโหลกก็ได้ทำให้หมวกเกราะมันปรากฏออกมาในรูปนั้น โดยเมื่อ Gaiseric ตายในชุดเกราะ การละทิ้งความเป็นมนุษย์ของเขา มันก็ทำให้เวทมนต์ด้านในเปลี่ยนเขาเป็นสเกลไนท์เพื่อเติมเต็มความต้องการสุดท้ายของเขาก่อนตาย สังหาร God Hand และอมนุษย์ทั้งหมด สาปให้ Gaiseric ต้องมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์จนกว่าเป้าหมายของเขาจะสำเร็จ ไม่แน่ ความโง่เขลาที่สเกลไนท์บอก มันอาจหมายถึงการที่ Gaiseric โดน Berserker Armor เข้าควบคุมก็ได้ครับทำให้เขามาลงเอยกลายเป็นสเกลไนท์แบบทุกวันนี้ เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ในโลกของเรา Gaiseric เป็นชื่อของกษัตริย์ที่มีตัวตนอยู่จริงๆ ราว 1,500 ปีก่อน มีชื่อเสียงจากการเป็นเจ้าอาณาจักรของเหล่าแวนดัล แวนดัลหมายถึงชาวเจอร์แมนิกนะครับ และชาวเจอร์แมนิกหมายถึงชาวยุโรปทางตอนเหนือ แต่แวนดัลจะเจาะจงหมายถึงชาวยุโรปที่เคยอาศัยอยู่บริเวณทางตอนใต้ของโปแลนด์ในปัจจุบัน Gaiseric เขาเป็นราชาที่เก่งกาจมากๆในการรบครับ ถึงขนาดสามารถทำลายกองทัพโรมันบริเวณแถบแอฟริกาเหนือได้ จนทำให้ทางโรมันเนี่ยต้องล้มเลิกการบุกครับและขอสงบศึกแทน กลายเป็นหนึ่งในอำนาจที่ทรงพลังมากๆในแถบเมดิเตอร์เรเนียน ช่วงศตวรรษที่ 5 นะครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลของ Gaiseric ครับ มหาราชาและตัวตนที่แท้จริงของอัศวินกะโหลก ถ้าพลาดตรงไหนคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่กด sub ฝากจิ้มเบาๆหนึ่งที และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ